โอ้ย ลมบ้าอีหยังพัดมาตอนนี้วะ อ้า โตสูงใหญ่ก็ยอดไม้แบบนี้ นี่มันปะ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 ผีเปรต
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายได้ฟังแล้วยิ่งใจหายหัวใจน้องนี้แทบขาด พี่จ๋าลาแล้วน้องแก้วต้องจำนิลาดเหมือนดังสายฟ้าฟาดหัวใจน้องจะขาดแล้
โอ้ย
ว
แสบหู รำคาญใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
โธ่เอ้ยคนบ่มีเสียงเพลงในหัวใจ
อยากร้องก็ไปร้องที่อื่นสิ
ก็ได้ค่ะก็ได้เดี๋ยวไปห้องในครัวก็ได้ค่ะโอ้ยบ่เอาบ่เอาเดี๋ยวสิมีแฟนแกไปร้องในห้องน้ำดีกว่าเสียงก้องดี
แฉเบื้องหลังผีเปรตอาศัยความขลังของป่าคำชะโนดสู่ความกลัวและน่าเชื่อถือเพื่อแหกตาแค่เวลาและสถานที่บวกตำนานป่าอาถรรพ์เพียงเหยียบย่างก็ขนลุกอืมดูรูปป่าก็ได้บรรยากาศน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยแต่รูปผีเปรตนี่สิเห็นแล้วขำใส่ผ้าดิบหรือผ้าโทเรละเนี่ย ดีนะไม่ตกใจแสงแฟลชหงายหลังตกกระไดไม่งั้นมีหวังเปรตเดี้ยงแน่ๆ <sighs> ก็สรุปว่าเป็นแก๊งต้มตุ๋นสิบแปดมงกุฎดีๆนี่เองเซ็งจริงๆค่ำแล้วสองทุ่มกว่าๆโอ๊ย เฮ้ยหิวอ่ะตอนเย็นยังไม่ได้กินอะไรเลยไม่อยากกินข้าวอยากกินผัดไทยกุ้งสดไปบอกหนูหิ่นซื้อให้ดีกว่าหนูหิ่นหนูหิ่น ไปแอบร้องเพลงที่ไหนอีกหรือเปล่าเนี่ย
อยู่นี่ค่ะ
อ้าวนึกว่าอยู่ในห้องน้ำสิอีก
หนูกำลังอ่านเรื่องผีเปรตอยู่ค่ะแม่เซ็งพวกแอบอ้างเป็นผีเปรตในป่าคำชะโนดอีหลีเฮ็ดให้ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของป่าคำชะโนดเสื่อมตอนน้อยๆหนูยังเคยได้ฟังข่าวเรื่องผีจ้างหนังไปฉายในป่าคำชะโนดเลยคุณมิวเคยได้ยินบ่คะ
หนูหิ่นหิวจังอยากกินผัดไทยกุ้งสดอ่ะไปซื้อที่ปากซอยมาให้หน่อยสิเร็วๆนะ
อ้า หนูบ่ไปเด้อค่ะมันหลายทุ่มแล้วหนูย่านผีหลอกขอกแขกย่านผีเปรตเพิ่งสิคุยเรื่องผีไปมันๆบ่ไปแล้วข้อยย่าน
หนูหิ่นจะไปไม่ไป
บ่ไปค่ะบ่ไปจ้างจังใดก็บ่ไป
ให้ห้าสิบ
ไปก็ได้ค่ะ เห็นแก่มนุษยธรรมเด้ค่ะนี่
เห็นแก่เงินละสิไม่ว่า
อู้อยู่ๆก็สิได้เงินห้าสิบบาท อย่าวางงกเด้อค่ะ คิดซะว่าเป็นค่านอกเวลาฮอดแล้วร้านขายผัดไทยกุ้งสดป๊าดคนหลายแท้คิวยาวเป็นกิโล
เวลาผ่านไป
โห คิวยาวขนาดท่าเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยเฮ้อ กว่าสิได้ก็สามทุ่มกว่าแล้ว คุณมิวท่าแย่เลยคงสิคิดว่าเฮาไปทะเลทลายแน่เลย
ห่วย ไฟกลางหมู่บ้านดับติ
ขามามันยังติดยังแจ้งจางปางอยู่เลย
เออตรงสวนหย่อมก็มืด ต้นไม้ก็หลาย อุ้ย เป็นตาย้านคัก อุ้ยเฮ้ย ลมบ้าอีหยังพัดมาตอนนี้วะ อ้า อ้า โตสูงใหญ่ก็ยอดไม้แบบนี้ นี่มันปะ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 ผีเปรต
อ้า ผีเปรตผีเปรตเพจปี เปิดเทเลอีเมลซอยข่อยแน่ อ้า ผีเปรตกรุงเทพคนมิวซอยแน่ อะเออผีหลอก
ผีเปรตจะเข้านาโนบุกกทมแล้วคุณมิวคะหนูถือผีหลอกค่ะ ตัวสูงใหญ่ก็ยอดไม้อีก มันต้องเป็นผีเปรตแน่ๆเลย ตาฝาดหรือเปล่า เจอที่ไหน เออสวนหย่อมกลางหมู่บ้านค่ะ ตรงต้นไม้หลายๆคืมๆนะ ไฟว่ากระดับมันก็เลยมา มาช้าละฟอร์มหรือเปล่า อีหลีจริงๆแล้วคะ หนูเห็นกับตา สาบานได้ค่ะ เฮ้ยบ่เอาอีกแล้วนี่ค่ะผัดไทย ถั่วงอกสดกับผักกุยช่ายกระเด็นหายไปเบิดแล้ว ดูตกใจจริงๆแฮะ หรือว่าจะเจอผีจริงๆ ก็จริงๆอีหลีนี่คะโธ่หนูอุตส่าห์สาบาน ฉันเกิดและโตที่นี่ สวนหย่อมนั่นก็มีคุณพ่อสร้างไว้เป็นประโยชน์ส่วนรวม ไม่เคยมีข่าวว่าใครจะเจอผีที่นั่น เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปพิสูจน์ ว้ายบ่เอาเด้อค่ะ หนูย่าน หนูย่าน ไปนอนดีกว่า <laughs> หนูหิน งั้นพรุ่งนี้เช้าไปดูก็ได้ เช้าตรู่
มองนี่แหละค่ะที่หนูเจอ
โอ้ผีเปรตสูงใหญ่กว่ายอดไม้ อ่ะ ดูซะให้เต็มตา
ห่วย ป้ายเลือกตั้งเอามาติดตอนใดวะ ขาไปบ่อยากเห็น
<laughs> ตาฝาดนะสิ เอะอะโวยวายอายเขาไหมล่ะ
หึแหม ก็ตอนนั้นบรรยากาศมันให้นี่คะ ตาเลยฝาด
ไปไป กลับไปทำงาน <sighs> เฮ้อ ผีเปรต <laughs>